เจ้าของไม่มีแล้วที่จะให้อาหารกิน เราต่างคนต่างอยู่แล้ว แล้วก็ นกก็ออกไปบินออกไปสองสามตัวบินออกไปนกนี่ร้องอยู่ แล้วก็คิดถึงคิดถึงอยู่ตลอด
ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจคืนอิสรภาพให้กับนกของสามีที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตากใบ เธอกลับมาเห็นกรงนกนี้อีกครั้งผ่านนิทรรศการ ทำให้เรื่องราวเหตุการณ์เมื่อ สิบเก้า ปีก่อนถูกย้อนความทรงจำ
ยังไม่ลืมค่ะยังไม่ลืม ถ้า ถ้าคุยก็ เหมือนกับอยู่ที่อยู่แบบใหม่ๆอยู่ที่หน้าใหม่ๆ ไม่ลืม
สรงผืนโปรดของมามาสุกรี พ่อของลูกชายสองคน เสาหลักของครอบครัวที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เขาบอกกับแม่ว่าจะไปตลาดตากใบ ถึงตอนเย็นมามาสุกรีก็ยังไม่กลับบ้าน จนตอนเช้าน้องสาวของเขาเดินมาบอกแม่ว่า เขาเสียชีวิต เสื้อที่อิมรอนตั้งใจใส่เป็นชุดรายอ แต่เขากลับต้องมาเสียชีวิตก่อนจากเหตุการณ์ตากใบด้วยอายุเพียง สิบหก ปี ลูกคนสุดท้องของบ้านที่ครอบครัวช่วยกันดูแลต้องจากไป หลังเหตุการณ์คนในบ้านถูกเรียกตัวไปสอบ หมู่บ้านกลายเป็นพื้นที่สีแดง คนในหมู่บ้านถูกทหารจับตามองจนต้องหนีไปอยู่ที่อื่น นี่เป็นส่วนหนึ่งในของใช้จากผู้ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์ตากใบที่ครอบครัวเก็บไว้เตือนความทรงจำที่ถูกนำมาจัดแสดง แม้ไม่รู้ว่าสิ่งของเหล่านี้จะเชื่อมโยงกับเจ้าของได้มากแค่ไหน แต่สิ่งของเหล่านี้ยังคงเปิดบาดแผลทางจิตใจของผู้ได้รับผลกระทบ แม้เวลาจะผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปี มาตรการเยียวยาด้วยเงินและสิ่งของถูกทำให้เห็นว่ารัฐไม่สามารถเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบได้จริง แต่หากรัฐมองถึงบาดแผลทางจิตใจของผู้ได้รับผลกระทบและให้ความสำคัญ แทนการแก้ปัญหาด้วยความมั่นคงด้านการทหารหรือฮาร์ดพาวเวอร์จะช่วยสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น
มิติที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหลายมิติวัฒนธรรมทั้งหลายเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขามีความต้องการอย่างมากในการที่จะเข้าถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ในการที่จะบรรเทาความเจ็บปวดนะครับบาดแผลที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาครับ
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ชุมชนมุสลิมในจีนถูกเผา มัสยิดถูกทำลาย ทหารปิดล้อมพื้นที่ มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนในเหตุการณ์ปฏิวัติวัฒนธรรม ด้วยการปลุกระดมนักศึกษาหรือเรดการ์ด แต่จากนั้นไม่ถึง ห้า ปี รัฐบาลจีนสามารถทำความเข้าใจกับชุมชนได้ผ่านการเยียวยาทางจิตใจ ประเด็นนี้นักสิทธิมนุษยชนระบุว่าหากรัฐไทยภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเห็นความสำคัญในมิติเชิงสัญลักษณ์และจิตวิญญาณเหมือนกับจีน แนวทางสันติภาพในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้จะเกิดขึ้น
รัฐบาลก็เข้ามาขอโทษเข้ามาเยียวยานะครับสร้างมัสยิดให้เกิดขึ้นนะครับมีอนุสรณ์สถานนะครับแล้วในการรวมตัวของพี่น้องมุสลิมในละหมาดวันอีดนะครับที่ผู้คนมารวมตัวกันเยอะมากๆก็ไปรวมกันที่อนุสรณ์สถานที่มีการจารึกผู้เสียชีวิตนะครับทางเจ้าหน้าที่รัฐก็เข้ามานะครับป่าวประกาศนะครับขอโทษในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรต่างๆผมคิดว่าตัวอย่างลักษณะ แบบนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราน่าจะต้องได้มีการเรียนรู้นะครับไม่ไม่อยากให้มองว่าเวลาการรวมตัวของ ผู้เสียหายผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่จะมากระทบความมั่นคงอะไรต่างๆนะครับผมว่าอันนี้สิ่งต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับ ในบาดในการช่วยกันเยียวยารักษาบาดแผลโดยเฉพาะที่เป็นบาดแผลทางใจ
สิบเก้า ปีกับเหตุการณ์ตากใบ แม้มีการเยียวยาด้วยเงินมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท แต่บรรยากาศในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ยังคงอึมครึม และเต็มไปด้วยความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจของคนในพื้นที่
นอนอยู่หมอบอยู่นี้ประมาณสองชั้นสามชั้นที่ริมน้ำ
ความในใจของผู้สูญเสียที่สะท้อนผ่านไม่เคยจางหาย พร้อมความหวังว่าเมื่อพวกเขาได้รับความยุติธรรม บาดแผลทางใจจะได้รับการเยียวยา นริศรา คินิมาน ไทย พี บี เอส รายงาน